สวัสดีครับ ผมหนึ่งวีรพลวันเสนนะครับ เป็นประธานกลุ่มหัตถกรรมทอผ้าขิดวัดโฆษา เจเนเรชันที่สองนะครับ ต่อจากคุณพ่อผลผิวผ่องครับ
การมาฝึกอบรมมีหลาย ๆ อย่างครับที่มาสนับสนุน
เท้าความตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับผม เดิมทีนะครับเรายังไม่ได้จัดตั้งกลุ่ม แต่ด้วยที่ว่าหลวงพ่อท่านเล็งเห็นพร้อมทั้งสภาวัฒนธรรมในขณะนั้น ท่านเล็งเห็นความสำคัญของผ้าขิดที่กำลังจะสูญหายจากชุมชนของพวกเรา จึงได้รวมตัวในกลุ่มของแม่บ้านผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำบุญที่วัดมารวมกลุ่มจัดตั้งกลุ่มขึ้นตั้งแต่ปี ห้าห้า จวบจนวันนี้ได้รับการสนับสนุนต่างๆ จากทางไม่ว่าจะเป็นสภาวัฒนธรรมทางด้านพัฒนาชุมชนทั้งในส่วนของอำเภอจังหวัดนะครับผมจนถึงปีที่เก้าที่ผมมาดำรงต่อเป็นประธานกลุ่มในเจเนเรชันที่สองนี้นะครับ มีความรู้สึกปลาบปลื้มยินดีครับผมเนื่องจากว่าสิ่งที่มันกำลังจะสูญหายจากชุมชน เราคือหนึ่งในบุคคลนั้นเราเราคือหนึ่งในบุคคลที่อยากจะร่วมอนุรักษ์สืบสานสานต่อให้คงอยู่คู่ไว้ทั้งในแผ่นดินไทยแล้วก็ชุมชนของพวกเราให้ ผู้ที่อยู่ให้เยาวชนรุ่นหลัง ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องรุ่นลูกที่กำลังจะเติบโตได้เล็งเห็นวัฒนธรรมไทยที่ มีค่าและทรงคุณค่าครับ สินค้าของเรามีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า โบราณนะครับ สินค้าประยุกต์ร่วมสมัย ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ เครื่องใช้ เครื่องนุ่งห่มต่างๆนะครับ รวมถึงผ้าที่ยังไม่ได้แปรรูปท่านใดที่ชื่นชอบในความเป็นโบราณขนาดแท้ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมอยากจะเรียน แนะนำผลิตภัณฑ์ที่ทางกลุ่มของเราให้ความสำคัญมากๆ โดยเฉพาะใน เวลานี้นะครับ ทางกลุ่มของเรานะครับได้ กลุ่มของเราคือกลุ่มหัตถกรรมทอผ้าขิดนะครับผมหลักๆของเราจะทิ้งไม่ได้ก็คือผ้าขิดนะครับ โดยเฉพาะ ผ้าขิดที่เรากำลังทำอยู่คือผ้าขิดลายขอเจ้าฟ้าสิริวัลซึ่งได้รับพระราชทานมานะครับ ตัวนี้จะเป็นงานสร้างสรรค์ของ คุณธนภัทรคำโสมนะครับ เป็นรองประธานกลุ่มทอผ้านะครับ ได้ทำเป็นเทคนิคร่วมเทคนิคผสม คือเทคนิคการมัดหมี่สลับกับขิดนะครับผืนนี้เลยอยากจะแนะนำก่อนนะครับ แล้วก็จะมีเทคนิคของกลุ่มจะเป็นเทคนิคของการทอผ้าขิด ส่วนผลิตภัณฑ์ที่เราแปรรูปนะครับ มีหลากหลาย เราอยากจะเน้นให้เกิดความร่วมสมัยนะครับ เช่น เราทำในฟังก์ชันของกระเป๋านะครับผมโดยใช้ลายขิดโบราณที่แต่ก่อนเดิมทีเป็นเพียงผ้าปูที่นอน แต่ปัจจุบันนะครับเรานำผ้าปูที่นอนมาตัดเย็บในลักษณะของกระเป๋าหิ้วของสุภาพสตรีนะครับ มีสายคล้องไหล่สะพายข้างเป็น crossbody ได้นะครับผม ตัวนี้เป็นหนังแท้นะครับ ตัวนี้จะเป็นในรูปรูปลักษณ์ของกระเป๋าหิ้วของสุภาพสตรีนะครับ เราก็จะมีกระเป๋าลูกเป็นกระเป๋าสตางค์นะครับ ก็จะเป็นขิดลายโบราณเช่นกันนะครับผม ตัวนี้เป็นหนังแท้นะครับ หรือท่านใดที่ไม่ชอบอ่าอ่า ประเภทประมาณนี้นะครับ เราก็จะมีในฟังก์ชันของอ่าทรงปิกมี่นะครับ ก็จะเป็นลายขิดโบราณของพวกเราเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นสะพายข้างเหมือนกันเป็น crossbody ได้ ปรับสายได้เป็นหนังแท้นะครับผม ส่วนใหญ่แล้วงานแปรรูปในปัจจุบันเราจะทำในลักษณะของงานค่อนข้างจะเป็นพรีเมียมนะครับ มีวางจำหน่ายในช็อปของ King Power ก็มีนะครับ ช่องทางติดต่อนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่กลุ่มหัตถกรรมทอผ้าขิดวัดโฆษา ตั้งอยู่ที่วัดโฆษา ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หรือสามารถติดต่อทางเพจขิดแฮนด์คราฟต์ได้นะครับ เป็นเพจของทางกลุ่มหัตถกรรมทอผ้าขิด